สตูดิโอ YouTube Fanfic Novel No No ศูนย์จุดหนึ่ง ภูมิใจเสนอ I Made a Slave Harem Using a Charm Cheat in a Different World ฉันสร้างฮาเร็มทาสโดยใช้สกิลโกงเสน่ห์จากต่างโลก ตอนที่ 61-65
คำเตือนเนื้อหามีเนื้อหาที่ สิบแปด บวกนะครับ ถ้าหลุดมาฟังแล้วก็ช่วยไม่ได้ไม่เป็นไรเนาะ พระเจ้าอวยพรทุกคน
อาจเกิดก็ข้อผิดพลาดขออภัยด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่กดไลค์ติดตามให้กำลังใจกันนะครับ คนจะได้เห็นเยอะๆง่าย สามารถคอมเมนต์หาคู่ได้ที่ด้านล่างคลิปเลยนะครับ บทที่ หกสิบเอ็ด เอลฟ์เป็นเผ่าพันธุ์ที่สามารถรับมือกับเวทมนต์ระดับสูงได้ และอาศัยอยู่ในป่าปิด พวกมันสามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นพันปี หรืออาจจะนานกว่านั้น และยังมีราชินีที่คอยนำหน้าผู้ที่อาศัยอยู่ในป่า นั่นคือนักบุญหญิงโอลิเวีย แม้ว่าเธอจะมีอายุยืนนับพันปีหรือมากกว่านั้น แต่รูปลักษณ์ของเธอก็ไม่ได้แก่ลงเลย เธอจึงดูเหมือนว่าเธอมีอายุราวๆกลางๆยี่สิบ หากคุณสังเกตรูปลักษณ์ภายนอกของเธอ สิ่งแรกที่จะดึงดูดความสนใจของคุณได้ ก็คือหูแหลมๆที่โผล่ออกมาจากช่องว่างของผมสีเงิน และดวงตาที่แหลมคมของเธอ ดวงตาของเธอจ้องมองอย่างเฉียบคม ซึ่งทำให้คุณรู้สึกได้ว่าเธอคือราชินีจากประสบการณ์และความสำเร็จของเธอ นอกจากนี้สิ่งที่ดึงดูดความสนใจของคุณมากที่สุด ก็คือหน้าอกอันระเบิดที่เธอรู้สึกว่ามันน่ารำคาญเล็กน้อย ขนาดของมันคือสิ่งที่ไม่อาจให้คนในป่าคนใดตามได้ หากยังเป็นแบบนี้ต่อไปความสมดุลจะถูกทำลาย โอลิเวียคิดว่าเป็นหน้าที่ของเธอที่จะปกป้องระเบียบของโลก ด้วยแนวคิดนี้ โอลิเวียจึงรักษาสมดุลของโลกนี้ไว้เป็นราชินีในช่วงเวลาที่ไร้สาระสำหรับมนุษย์ เธอขังตัวเองอยู่ในป่าโดยไม่มีผู้คนมากนัก และครองราชย์เป็นผู้ตัดสินอย่างยุติธรรม ฉันควรจะย้ายเร็วๆนี้ ในช่วงนี้เธอเริ่มมีอาการกลัวความสมดุลจะเสียสมดุล จากคำบอกเล่าของผู้ที่ส่งมอบข้อมูล ราชินีต่างก็พ่ายแพ้ทีละองค์โดยพลังอันน่ากลัว ประเทศต่างๆกำลังถูกยึดครอง เพื่อรักษาความสมดุลจึงไม่อนุญาตให้มีสิ่งนี้เกิดขึ้น โอลิเวียตัดสินใจที่จะเริ่มดำเนินการตอบโต้ทันที สิ่งนี้อาจถูกใช้โดยคนอื่น โอลิเวียมีเครื่องประดับโบเอียงมาทางเธอ เมื่อเธอออกจากห้องไป ออกไปสู่ที่โล่งแจ้งที่มีกีต่ำลงโอลิเวียจึงยกธนูขึ้นอย่างช้าๆ จากนั้นก็มีลูกศรอันหนึ่งถูกยิงขึ้นสู่ท้องฟ้ากว้างใหญ่ ลูกศรได้บินออกไปที่ไหนสักแห่ง แต่ไม่แสดงทีท่าว่าจะตกที่ไหนใกล้ๆ อาจจะสายไปแล้ว แต่พลังของสมบัติที่พวกเขาได้รับมา ก็จะถูกทำให้เป็นกลางเหมือนเช่นเคย โอลิเวียถอนหายใจด้วยความโล่งใจเมื่อคาดหวังว่ามันจะเกิดผล โบเงินสะดวกอย่างที่คาดหวังไว้ สิ่งที่เธอเรียกว่าโบเงินนั้นเป็นสมบัติที่มอบให้กับนักบุญหญิง ธนูเงินนี้สามารถยิงลูกศรที่ทำจากเวทมนต์ไปยังสมบัติอีกชิ้นได้ และสามารถปิดผนึกสมบัติได้อีกด้วย ในฐานะผู้ที่รักษาความสมดุลของโลกนี้ไม่มีพลังใดสูงส่งไปกว่านี้อีกแล้ว ถ้าฉันจำไม่ผิดแม่มดและจักรพรรดินีได้ล้มลงแล้ว สตรีศาลเจ้าอาจใช้สมบัติของเธอในการเคลื่อนไหว เธอกระจายผู้คนจำนวนหนึ่งไปรวบรวมข่าวกรองทั่วโลก และเธอก็รวบรวมพวกเขา แต่พวกเขาต้องเข้าไปในป่าลึกเพื่อสร้างช่องทางการติดต่อจึงทำให้ข้อมูลมาถึงช้า ช่วยไม่ได้ แต่เพราะเธอไม่สามารถรวบรวมข้อมูลได้ทันที แต่ก็ถือเป็นอุปสรรคเมื่อเทียบกับประเทศอื่นๆ ที่ไม่สามารถรับข้อมูลได้ทันที แต่โอลิเวียดูเหมือนจะพอใจกับตราประทับนั้น พวกมันล้วนเป็นความสามารถที่สร้างความยุ่งยาก ฉันดีใจที่ปิดผนึกมันได้ โดยเฉพาะคริสตัลที่แม่มดมี ซึ่งสามารถมองเห็นสถานที่ห่างไกลได้ มีเหตุผลว่าทำไมโอลิเวียถึงระมัดระวังคริสตัลท่ามกลางสมบัติที่ถูกปิดผนึก ปัญหาอยู่ที่แม่มดยูนิสใช้สมบัติเพื่อค้นหาผู้ชาย แต่ประเด็นจะเปลี่ยนถ้ามีคนอื่นใช้มัน เพราะโอลิเวียไม่อยากถูกเห็นอยู่ฝั่งตรงข้าม นั่นก็คือ ฉันไม่สามารถให้ใครรู้ได้ว่าฉันมีงานอดิเรกคือการโดนหนวดโจมตี เธอชอบถูกหนวดซึ่งเป็นสัตว์พื้นเมืองในป่าแห่งนี้โจมตี น้ำเมือกหยดลงมาอย่างบ้าคลั่งหนวดของมันโจมตีทุกซอกทุกมุมของร่างกาย มีห้องหนวดที่เธอเตรียมมาโดยเฉพาะเพื่อเพลิดเพลินกับการถูกโจมตีทุกวัน ถึงแม้ว่าฉันจะมีอุปสรรค แต่ฉันไม่รู้ว่าพลังของสมบัติจะเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ หากรู้ว่าผู้ที่ปกป้องโลกมีงานอดิเรกคือการโดนหนวดปลาหมึกโจมตี เธอก็คงไม่มีศักดิ์ศรีเป็นราชินีอีกต่อไป ถ้าเธอทำมันไม่ดีและคนในป่ารู้เรื่องนี้ พวกเขาอาจจะสามารถปลดเธอออกจากตำแหน่งราชินีได้ ข้อมูลนั้นมีอำนาจเทียบเท่ากับกองกำลังทหาร ดังนั้นโอลิเวียคงจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ โดยสรุปโอลิเวียสามารถขจัดความวิตกกังวลของเธอได้ด้วยการปิดผนึกสมบัติ เอาล่ะ ฉันรู้สึกปลอดภัยแล้วฉันจะกลับ หลังจากที่เธอสามารถนำสมบัติออกมาได้ โอลิเวียก็มีท่าทีสงบและกลับบ้านพร้อมกับโบเงิน เมื่อมีจุดประสงค์อื่นนอกเหนือจากนี้ โอลิเวียจึงกลับห้องของเธอ เธอรู้สึกเบื่อเล็กน้อยเพราะไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษ เลยนั่งลงใกล้ผนัง แต่เธอก็ยังกระสับกระส่ายเพราะบางเหตุผล มาทำกันสักหน่อยสำหรับวันนี้ เมื่อนึกถึงหนวดเมื่อสักครู่มันยังคงอยู่ในหัวของเธอและไม่ยอมออกไป การแสดงออกของเธอเหมือนกับกำลังคันหาอะไรบางอย่าง ไม่มีปัญหาหรอกถ้าไม่มีใครค้นพบมันได้ เมื่อตัดสินใจแล้ว โอลิเวียก็ลุกขึ้นจากเก้าอี้อย่างกระตือรือร้น และเดินไปอีกห้องหนึ่ง ดูเหมือนว่าเธออยากจะถูกหนวดโจมตี ตอนนี้ไปกันเถอะ เมื่อเปิดประตูจะมีอากาศชื้นไหลออกมา หนวดปลาหมึกสีเขียวที่มีหนวดหนาเท่ากับแขนของเธอกำลังดิ้นและคลานอยู่บนเตียงที่มองไม่เห็น มีบันไดติดอยู่ที่ทางเข้าประตู ซึ่งสามารถขึ้นไปได้ แต่หนวดไม่ยอมออกไปด้านนอก น้ำไหลเข้ามาจากรูที่ผนังมีอุปกรณ์ไว้ไม่ให้น้ำไหลเข้าห้องนี้ตลอดเวลา เป็นห้องพิเศษสำหรับเลี้ยงหนวดโดยเฉพาะ คุณจะละเมิดฉันตรงไหน โอลิเวียถอดเสื้อผ้าของเธอออกแล้วเธอบอกว่ามันน่าพอใจ หนวดปลาหมึกดูเหมือนจะเคลื่อนไหวได้อย่างมีชีวิตชีวา จากนั้นโอลิเวียเปลือยกายก็เดินลงบันไดไปอย่างช้าๆ หนวดไม่รอช้า มันเคลื่อนไหวคลานและเล็งเหยื่อที่เข้ามาใกล้ งั้นก็ข่มขืนฉันจนกว่าฉันจะพอใจสิ โอลิเวียถูกกลืนเข้าไปในทะเลหนวดที่เต็มไปด้วยเมือก โดยไม่ลังเลบทที่ หกสิบสอง ฉันเข้าใจแล้วว่าสาเหตุของกระจกแห่งอนาคตสมบัติที่ชิซูกุมีก็คือการกระทำของนักบุญหญิง จึงตัดสินใจมุ่งเป้าไปที่นักบุญหญิงที่อาศัยอยู่ในป่าเอล หลังจากออกเดินทางจากจาโปเนรุที่ชิซูกุอาศัยอยู่ ฉันเคยบอกไปแล้วเมื่อนานมาแล้ว แต่จุดหมายปลายทางของเรา ตอนนี้คือนักบุญที่อาศัยอยู่ในป่าเอล สมบัติทั้งหมดที่เรามีดูเหมือนจะถูกปิดผนึกไว้แล้ว คุณจะโอเคไหม ถ้าเราจะวาร์ปไปได้ไม่ไกลขนาดนั้น ริว ผลกระทบจากการสูญเสียความสามารถของเครื่องมือสมบัติอย่างกระทันหัน คงใหญ่น่าดูนะ ไออีกชัดดูเหมือนจะวิตกกังวล ใช่แล้ว ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ฉันได้พูดมันอย่างชัดเจนแล้ว และฉันจะพูดมันอย่างชัดเจนต่อไป การวาประยะไกลนั้นไม่ดีเลย เพราะไม่มีประโยชน์อะไร มันเหมือนกับตอนที่ฉันเล็งไปที่ญี่ปุ่นที่อยู่นอกเหนือทะเล นั่นฉันไม่ควรเข้าไปยุ่งมากขนาดนั้นเหรอ ถูกต้องแล้ว อีกอย่าง ถึงแม้ว่าป่าเอลจะลอยอยู่กลางทะเล เราก็ยังมีเรืออยู่ตราบใดที่สถานที่นั้นเป็นพื้นดิน เราก็สามารถไปที่ไหนก็ได้ เนื่องจากฉันมีบริดเจตแม้ว่าฉันจะไม่ต้องพึ่งการบิดเบี้ยว เราก็สามารถข้ามทะเลได้ ฉันรู้สึกวิตกกังวลเล็กน้อยเมื่อสมบัติถูกปิดผนึก แต่ฉันไม่ได้กังวลมากขนาดนั้น เมื่อพูดเช่นนั้นสีหน้าของไอชาก็ผ่อนคลายลง แต่ฉันก็ไม่รู้ว่านักบุญหญิงมีความสามารถอะไร ฉันอดสงสัยไม่ได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ฉันพูดแล้วยืนขึ้น กลับมาที่ฟอร์ซ่าคอมมานด์สักครู่คนที่จะไปป่าเอลก็คือฉันไอชายูนิส ชิซูกุ และเอเลนาเรีย หลังจากเตรียมการเสร็จแล้วเราจะไปที่ฟอร์ซ่าคอมมานด์ ฉันบอกกับคนทั้งห้าคนที่อยู่ตรงหน้าฉัน นี่เป็นครั้งแรกของฉันที่จะได้ไปที่ป่าเอล ฉันเลยตั้งตารอมากเลย โอนิจัง ริวซามะ ฉันพร้อมเสมอ ฉันก็พร้อมเหมือนกัน ฉันเตรียมการเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ มาสเตอร์ งั้นฉันจะขอให้คุณวาร์ปพวกเราไปนะคะ ริว เมื่อพูดจบยูนิส เมเลีย ชิซูกุ ลีโอนา และไอชาก็ยืนขึ้น การจะทำการวาร์ประยะไกลคงใช้เวลาสักพัก เนื่องจากมันถูกปิดผนึก แต่ก็ช่วยไม่ได้ ให้กลับสู่คำสั่งฟอร์ซ่าทันที งั้นไปกันเถอะ ฉันใช้การวาร์ประยะสั้นไปยังยานของบริดเจต และเรากลับไปยังกองบัญชาการฟอร์ซ่า ระหว่างทางที่ฉันแยกจากพวกโจรสลัด บริดเจตก็อยู่ด้วย ถ้าคุณคิดถึง ฉันก็มาหาฉันได้ตลอดเวลานะ พูดไปก็คิดว่าจะมาอีกเมื่อมีเวลา ขณะนี้เรากลับมาที่การบังคับบัญชาฟอร์ซ่าแล้ว ฉันได้พูดคุยเกี่ยวกับแผนต่อไปต่อหน้าเอเลนาเรีย ฉันไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลย พวกเราจะวาร์ประยะสั้นๆหลายครั้ง จนกว่าจะถึงป่าเอล ฉันได้อธิบายสิ่งต่างๆเหมือนที่ฉันเคยพูดไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่เอเลนาเรียยังไม่ได้ยินเลย เข้าใจแล้วราชาของฉันไปที่ป่าเอลกันเถอะ เอเลนาเรียเข้าร่วมงานปาร์ตี้ คราวนี้เราจะทำการวาร์ปเล็กๆซ้ำอีกครั้ง อาจจะใช้เวลาสักหน่อยดังนั้นรีบไปกันเถอะ ใกล้ๆฉันคือสมาชิกที่จะไปป่าเอล จากนั้นพวกเราเริ่มเคลื่อนตัวโดยมีป่าเอลเป็นเป้าหมาย ตามที่อธิบายไว้เราใช้การวาร์ประยะสั้นแทนการวาร์ประยะไกล และใช้อย่างต่อเนื่อง เห็นได้ชัดว่าการวาร์ประยะไกลนั้นดีกว่าการวาร์ประยะสั้นติดต่อกัน แต่ฉันรู้สึกว่าเวทมนต์ที่ใช้นั้นมีประสิทธิภาพมากกว่าเล็กน้อย แต่สำหรับฉันแล้วมันไม่สำคัญหรอก เพราะมีมานาไม่จำกัด แต่เนื่องจากต้องเตรียมการต่อเส้นใหม่หลายครั้ง จึงค่อนข้างลำบากเล็กน้อย แต่ก็ยังดีกว่าการเดินเท้าฉะนั้นทนไปก่อนดีกว่า เรากำลังถูกรายล้อมไปด้วยธรรมชาติมากขึ้นเรื่อยๆ หรือพูดอีกอย่างก็คือต้นไม้ก็เพิ่มมากขึ้นอย่างท่วมท้น หลังจากวาปะห้าหกครั้ง ฉันก็พูดคำนี้ในขณะที่เตรียมวาปอคอรั้งต่อไป มันหนาขึ้นมากทีเดียว ฉันไม่รู้หรอก เพราะฉันไม่ได้มาที่นี่ แต่เราอาจจะถึงจุดหมายเร็วๆนี้ก็ได้ น่าจะถึงแล้วล่ะ ฉันกำลังจะเหนื่อยจากการบิดตัวซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเตรียมการเสร็จแล้ว ผมจึงเริ่มการบิดซึ่งอาจเป็นครั้งสุดท้าย เมื่อออกจากวาร์ปสถานที่ที่เราออกมาก็เปลี่ยนไปนิดหน่อย เพราะมันหนาแน่นและทึบต่อสายตา จนอาจเรียกได้ว่าป่าแห่งนี้เป็นมวลสีเขียว ถ้าเราไม่ได้เดินขึ้นมาผิดทางที่นี่น่าจะเป็นป่าเอลแน่นอน ถึงอย่างนั้นมันก็ยังเป็นป่าที่สวยงามมาก ดูเหมือนว่าคุณจะหลงทางเมื่อเข้ามา แต่เราไม่ยอมให้ถึงขนาดนั้น ก็ควรจะมีอย่างนั้น นักบุญหญิงคงอาศัยอยู่ในป่าแห่งนี้แน่นอน เราจะไปหานักบุญหญิงกันเถอะ รีบเข้าไปในป่ากันเถอะ เอาล่ะ เรารีบไปค้นหานักบุญหญิงในป่ากันเถอะ แล้วเดินไปได้สักไม่กี่นาที ฉันได้สังเกตเห็นในระหว่างนั้น แม้ว่าใบไม้ที่กองอยู่เหนือศีรษะและไฟจะดูเหมือนว่าสร้างขึ้นโดยใช้เวทมนต์ แต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะมีทางเดินที่ไม่ดี เพราะไม่มีเส้นทางที่ชัดเจน แต่เอเลนาเรียถูกสร้างให้มองไปรอบๆ เป็นประจำยูนิสเกิดมาพร้อมกับความสามารถทางกายภาพที่สูง และเคยชินกับมันแล้ว ดังนั้นจึงไม่มีความยากลำบากอะไรมากนัก อัญประกาศคู่อัญประกาศคู่ ยูนิสทำเพลงอะไรบางอย่าง และดูเหมือนว่าเธอกำลังมีความสุข สรุปแล้วคนที่ลำบากคือชิซุกุคนเดียวเท่านั้น อย่างไรก็ตามเราเพียงแค่ต้องวาร์ปไปบนสถานที่แห่งนี้ ตอนนี้มันยังเป็นไปได้อยู่ แต่เมื่อฉันคิดเรื่องนั้น ดูเหมือนว่าจะมีผู้หญิงคนหนึ่งรออยู่ข้างหน้า พวกเรา เราควรทำอย่างไรดีราชา ข้างหน้าถนนที่เรากำลังมุ่งหน้าต่อไป เอเลนาเรียกำลังสอดแนมอยู่ชี้ไปข้างหน้าและเตือนฉัน สมบูรณ์แบบ ฉันอยากได้ไกด์ที่อยู่ภายในป่ามาพบเธอกันเถอะ คุณแน่ใจนะ พวกมันอาจจะกำลังรอเราอยู่โดยบังเอิญและไม่ผ่านไปก็ได้ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดอะไรขึ้น ฉันจะใช้เวทมนต์เสน่ห์ทันที ในที่สุดฉันก็สามารถหาเบาะแสได้แล้ว ไม่ว่าคุณจะทำอะไรข้อมูลเป็นสิ่งสำคัญที่สุด ฉันเดินไปตามทางที่เอเลนาเรียชี้ ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ดังนั้นโปรดดูแลตัวเองด้วยราชาของฉัน ใช่ฉันรู้ เมื่อมาถึงสถานที่นั้น ฉันก็เปล่งเสียงชื่นชมออกมาเบาๆ โอ้ ต้นไม้ไม่เติบโตในที่นั้น และด้วยเหตุผลบางอย่างแสงแดดจึงส่องสว่าง มีเพียงหญ้าเตี้ยๆเท่านั้นที่เติบโตบนพื้นดินที่ได้รับแสงสว่าง และฉันแน่ใจว่านี่คือผู้หญิงที่ลีโอนาพูดถึง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่บนทิวทัศน์อันสวยงาม มันเป็นเรื่องแปลกที่จะอยู่คนเดียวในป่าลึกแห่งนี้ แต่ปีกบนหลังของเธอดึงดูดสายตาของฉันมากที่สุด แล้วผู้หญิงคนนี้กำลังทำอะไรอยู่ แล้วหญิงสาวก็สังเกตเห็นพวกเราและรีบวิ่งไปทันที แล้วฉันก็รับเอาการกระทำของเธอมา เอเลนาเรียถือดาบสมบัติช้าไปนิดหน่อย ดูแลตัวเองด้วยนะ ราชาของฉัน แม้ว่าความสามารถของสมบัติจะถูกปิดผนึกไว้ แต่แขนของดาบเล่มนี้เมื่อฉันต่อสู้กับเธอนั้นเป็นของจริง แต่ถึงแม้ว่าฉันจะถูกโจมตีฉันก็สามารถทำบางอย่างเกี่ยวกับตัวเองได้ รู้สึกว่าจักรพรรดินีแห่งกองบัญชาการฟอร์ซ่าจะมีบรรยากาศเดียวกันกับอัศวินหญิงนะ ขณะที่กำลังคิดอยู่หญิงสาวที่กำลังเข้ามาก็เกิดเสียการทรงตัวหรือสะดุดอะไรบางอย่าง เธอพยายามที่จะคืนความสมดุลของเธอแต่ จุดจุดหนึ่งเธอล้มลง ขีด เอเลนาเรียที่อยู่ข้างหน้าฉันพูดไม่ได้ เพราะเธอไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น คู่ต่อสู้ที่เธอเฝ้าระวังล้มลงอย่างบ้าคลั่งเมื่อเธอวิ่งมา โอ๊ย เธอคงไม่ได้รับบาดเจ็บจากหญ้าหรอกแต่ เด็กสาวลุกขึ้นช้าๆ และเดินเข้ามาหาพวกเราคราวนี้ คุณมาที่นี่เพื่ออะไร ดูเหมือนว่าเธอจะรอเราจริงๆ ฉันไม่รู้ว่าเธอมาที่นี่เพื่อจุดประสงค์อะไร เรามาคุยกันก่อนดีกว่า ถ้าเราต่อรองได้ก็จะ หากพวกเขาต่อต้านก็ถึงคราวของนักโกงเสน่ห์แล้ว ฉันชื่อริว ฉันมีเพื่อนร่วมทางฉัน มาที่นี่เพื่อพบกับนักบุญ ฉันอยากให้เธอช่วยนำทางพวกเรา ยูชู เป็นนางฟ้าที่คอยปกป้องป่าเอล ดังนั้นฉันจึงไม่สามารถนำทางเธอได้ เพราะเธอมีปีกแล้ว เธอเป็นนางฟ้าเหรอ ฉันคิดว่าเธอจะเชื่อได้อย่างง่ายดาย แต่หากคุณใช้ชีวิตอยู่ในโลกแห่งจินตนาการ สักพัก คุณก็จะชินกับมันได้อย่างง่ายดาย เธอพูดจาแบบเด็กๆ และเธอยังใส่ใจกับจุดแปลกๆในกิริยามารยาทของเธอด้วย เข้าใจแล้วงั้นเราไปหามันกันเถอะ ผ่านไปก่อนเถอะ เอาละมันไม่ใช่นิสัยของฉันที่จะพึ่งใครอยู่แล้ว ฉันไม่อยากพัวพันกับอะไรแปลกๆ เดี๋ยวก่อน อะไรนะ เราไม่มีเวลาคุยกับคุณหรอก ฉันเกลียดการเสียเวลาไปกับเรื่องไร้สาระและไร้ประโยชน์ ยูชูเป็นทหารยาม เธอจึงสามารถหยุดยั้งบุคคลที่ไม่รู้จักไม่ให้เข้ามาในป่าได้ หัวข้อเปลี่ยนไปแล้วคงยุ่งยาก หากยังเป็นแบบนี้ต่อไป การพูดคุยจะไม่ยืดหยุ่นกับใครก็ตามที่ดูเหมือนบริสุทธิ์ มาใช้เสน่ห์ช่วยหลอกเราไปก่อน แล้วปล่อยให้เธอคอยแนะนำเรา เมื่อผมตัดสินใจแล้ว ผมจะรีบจับตัวเธอทันที ยูชูจ้องมองฉันด้วยความอยากรู้อยากเห็น เพราะฉันไม่ได้ตอบ ขอโทษ นาฬิกา เกี่ยวกับอะไร ฉันเรียกเวทมนต์ของฉันออกมา จงกลายเป็นผู้หญิงของฉัน ฉันใช้กลโกงเสน่ห์กับยูชูบทที่ หกสิบสาม คุณทำอะไรกับยูชู หอนี่มันความรู้สึกอะไรเนี่ย แก้มของยูชูแดงขึ้น และเธอถามฉันด้วยใบหน้าที่ดูร้อนเผา ฮะ ยูชูแปลกยังไงไม่รู้ ฮะ ในสถานะนี้ดูเหมือนว่าการโกงเสน่ห์จะได้ผลดีกับยูชู ฉันใช้เวทมนต์กับคุณ เวทมนต์ใช่แล้ว ยูชูดูเหมือนจะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น เธอแค่กำลังประสบกับความเร้าใจ เธอยังไม่มีความรู้เกี่ยวกับมันเลย บางทีนอกจากรูปร่างหน้าตาของเธอแล้ว จิตใจของเธออาจจะดูเด็กกว่าด้วยซ้ำ ถ้าเธอไม่รู้อะไรเลยจริงๆ เธอก็ไม่รู้ว่าในหัวเธอกำลังเกิดอะไรขึ้น นี่ฉันจะรักษายังไงดีเนี่ย ขึ้นอยู่กับเธอว่าจะหายหรือเปล่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกแบบนี้ ฉันอยากให้เธอรักษาให้หายเร็วกว่านี้ ทำไมล่ะ หัวใจฉันเต้นแรง ฉันรู้สึกแปลกๆ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกแบบนี้ แต่เดิมเธอมีท่าทีเป็นศัตรูกับเรา ดังนั้นเธอจึงไม่เข้ามาใกล้ ในบรรดาผู้หญิงทั้งหมดที่ฉันเคยเห็นจนถึงตอนนี้ นี่คือปฏิกิริยาที่บริสุทธิ์ที่สุด อย่างไรก็ตามแม้ว่ายูชูจะไม่มีเจตนาชั่วร้าย แต่ก็จำเป็นต้องเข้าไปใต้ตัวนักบุญหญิง เพื่อถอดผนึกของสมบัติออก ฉันไม่รู้เกี่ยวกับบทบาทผู้ปกครองของเธอ แต่ไม่มีทางผิดพลาดที่เธอยืนอยู่ตรงหน้าฉัน ยูชูเจ้าอยากรู้ไหมว่าตอนนี้เจ้ารู้สึกยังไง ร่างกายของข้ารู้สึกร้อนรุ่ม ข้าทนไม่ไหว แล้วรีบมาบอกข้าสิ ถ้าข้าสอนเจ้า เจ้าสัญญาไหมว่าจะพาข้าไปหานักบุญ เออ แต่นั่นเป็นสิ่งเดียวที่ข้าทำไม่ได้ เธอแค่ตกหลุมรักฉันแม้ว่าฉันจะใช้เสน่ห์ช่วยก็ตาม เธออาจจะไม่มีความรู้เกี่ยวกับการกระทำหลังจากที่ตกหลุมรัก ดังนั้นสถานะของเวทมนต์อาจจะอ่อนแอ ก็ได้ ฉันแค่ต้องสอนเธอเรื่องนั้น ดูเหมือนว่าเธอจะตกอยู่ภายใต้เสน่ห์ ฉันเลยจะทำให้ยูชูตกหลุมรัก ฉันอย่างหมดหัวใจไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง งั้นก็ดี ถ้าเราต่อรองกันได้นิดหน่อยก็ดี ถ้าได้ฉันจะสอนวิธีรักษาให้นิดหน่อย เออ ฉันเข้าใจแล้ว รีบๆทำซะ ยูชูที่สูญเสียความสงบนิ่งไปเมื่อไม่นานนี้พูดอย่างนั้น ถ้าเป็นผู้หญิงปกติคงไม่ต้องมีสมาธิอะไร ถูกต้อง ถ้าอย่างนั้นก็ทำตามที่ฉันบอกสิ อืม เข้าใจแล้ว ยูชูตอบด้วยความร่าเริงอย่างไร้ประโยชน์ คำตอบนั้นแตกต่างไปจากปกติดังนั้น จึงทำได้ยากนิดหน่อย แต่ฉันไม่สนใจและเริ่มทำทันที งั้นมาทำออรัลเซ็กกันก่อนไหม นั่นอาจจะเป็น ดูเหมือนว่ายูชูจะเคยได้ยินเรื่องนี้ที่ไหนสักแห่ง ดูเหมือนว่าเธอจะมีความรู้ในระดับนั้น คุณทำแบบนั้นได้ยังไงดูเหมือนเธอจะไม่สนใจเลย อย่างไรก็ตามแม้ว่าเธอจะรู้มากขนาดนั้น แต่นั่นก็เป็นสิ่งที่ฉันไม่สนใจ ทางลัดที่ดีที่สุดในการขจัดเวทมนต์คือการตอบสนองความต้องการของคุณ ทำไมยูชูถึงต้องได้รับการตอบสนองก่อนที่จะขจัดเวทมนต์ออกไป ฉันยังบอกไม่ได้ ถ้าเธอจะนำทางเราในป่า ฉันจะบอกเธอเอง มาต่อรองกันตรงนี้เลย ฉันต้องไม่ลืมจุดประสงค์ของฉันในการมาที่ป่าเอลแห่งนี้ อวัยวะเพศของราชาของฉันแตกต่างจากผู้ชายคนอื่นๆอย่างสิ้นเชิง ยูชูคุณโชคดี จากนั้นเอเลนาเรียก็คุยกับยูชูข้างๆฉัน จริงเหรอ งั้นฉันจะทำออรัลเซ็กให้ คำพูดของเอเลนาเรียมีอิทธิพลไหม ยูชูเริ่มคุกเข่าลงต่อหน้าฉัน แล้วเธอก็เอาควยของฉันเข้าไปในปากของเธอโดยไม่ลังเล นุ จูรุรุ จูรุ เธอมีความก้าวร้าวมาตั้งแต่เริ่มต้น ดี จูบุ จูบูโบโบโบ เอ็นบุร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 ุ ผู้หญิงที่ดูเด็กไปหน่อยส่งเสียงร้อง เธอกำลังดูดอวัยวะเพศของฉันแรงๆ เธอสูดมันอย่างหมดหวังและจ้องมองฉันด้วยการมองขึ้นข้างบนนะจูโบเป็นยังไงบ้าง รู้สึกดีไหม ไม่รู้สึกแย่เลยนะ ฉันจะทำงานหนักขึ้น จูโบเอ็นบูรูรู ยูชูทำออรัลเซ็กอย่างกระตือรือร้น คุณอยากจะลบมนต์เสน่ห์ออกให้หมดเร็วๆจริงๆเหรอ ไม่ใช่ค่ะ นี่คือผลของการโกงเสน่ห์ เมื่อเห็นว่ายูชูสามารถลึกซึ้งได้ขนาดไหนในอนาคต ฉันก็ยิ้มบางๆ เธอนี่เก่งจังเลยนะ ที่มาเป็นมือใหม่ ฟุเอะเหรอ อย่างนั้นเหรอ พยายามให้ดีที่สุดนะ อดทนไว้ แบบนี้เหรอ จุ๊บโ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 บ แบบนั้น จริงๆแล้วการสำเร็จความใคร่ของยูชูค่อนข้างจะเก้ๆกังๆ แต่ก็ไม่แย่ ยังมีอีกหลายหนทางก่อนที่จะไปถึงการสำเร็จความใคร่ของลีโอนา แต่มันก็ไม่ได้รู้สึกไม่พึงประสงค์อะไร ฉันคิดว่าเธอเป็นแค่เด็กไร้เดียงสาคนหนึ่ง แต่ฉันกลับไม่คาดฝันเลย คราวนี้ใช้ลิ้นเลียรอบๆ เข้าใจแล้ว ไม่นะ ยูชูเริ่มเลียบริเวณส่วนหัวของอวัยวะเพศด้วยปลายลิ้นของเธอ เรโรเรโรเรโร แบบนั้น เธอทำการสำเร็จความใคร่โดยเคลื่อนตัวไปรอบๆส่วนหัวของอวัยวะเพศชาย การให้เธอทำสิ่งนี้แม้ว่าจะไม่มีใครสอนเธอก็แสดงให้เห็นว่าเธอมีความสามารถมากทีเดียว ผู้หญิงแบบนี้สอนสนุกดี ทำยังไงดี ยูชูถึงได้มึนงง ไม่เป็นไร ก็ดี ก็ดี ยูชูไม่ได้ทำอะไรที่แย่ อืม รู้สึกดีขึ้นอีก เข้าใจแล้ว ท้ายที่สุดแล้วมันก็เป็นสัญชาตญาณ ไม่ยูชูไม่สามารถทำอะไรที่ขัดต่อความสุขได้ ตัวเธอเองก็ดูเหมือนไม่สังเกตว่าเธอกำลังอ้าปากค้างอยู่ข้างบน แต่เธอก็ยังคงอมต่อไปแบบนั้น เรโรโบโบโบ สุดยอด ทั้งทักษะการกลิ้งและการดูดสูญญากาศ อวัยวะเพศของฉันทั้งหมดกำลังเข้าไปในปากเล็กๆของฉันอย่างแรงจนทำให้เกิดเสียง หากยังเป็นแบบนี้ต่อไปฉันคงจะเสร็จสิ้นตามที่คาดไว้แล้วนะจูโบกูโบโบโบ ฉันกำลังจะปล่อยมันออกมา หอเธอจะปล่อยอะไรออกมานะ คือดูเหมือนเธอจะไม่รู้ตัวเลยนะ ถ้าอย่างนั้นฉันก็จะไม่อธิบายแล้ว มันน่าสนใจกว่าเยอะเลย งุกมักมันใหญ่ขึ้นแล้วนะ ค่อมไว้ในปากแบบนั้นก็พอ ฟุเอะ อันโกโบโนบุอากุ ฉันจับศีรษะของยูชูไว้พร้อมสั่นเอว สีหน้าของเธอบิดเบี้ยวไปด้วยความเจ็บปวด ดูเหมือนว่าเธอจะอดทนกับมันอย่างสิ้นหวัง การหลั่ง ฉันไม่อาจทนต่อความรู้สึกเหนียวเหนอะหนะภายในปากของเธอได้ และฉันก็ปล่อยน้ำอสุจิออกมา ยอมรับทุกอย่าง นุโยย เห็นแก้มของยูชูป่องๆฉัน ปล่อยน้ำอสุจิออกมาจำนวนมาก เธอเริ่มดื่มน้ำอสุจิโดยไม่พยายามจะหกออกมา อึก อึก เมื่อคุณดื่มมันจนหมดแล้ว แสดงให้ฉันดู อึก อึก ใช่ ยูชูตอบรับความยินยอมของเธอ แล้ว อัญประกาศเดี่ยวเปิดอัญประกาศเดี่ยวเปิดอ้า เธออ้าปากกว้างแต่ก็ไม่เห็นน้ำอสุจิเลย ฮ่าฮ่าฮ่า สุดยอดไปเลย ทำได้ดีมาก ฉันเหนื่อยนิดหน่อย เธอเข้าใจผิดว่าฉันพอใจยูชูจึงนั่งลงบนพื้นและพักสักครู่ ถึงแม้การพูดคุยจะยังไม่สิ้นสุด ใช่แล้ว ฉันจะทำสิ่งที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านี้อีก ถ้าคุณพาพวกเราไปที่ป่า น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่านี้อีก ดูเหมือนเธอจะตกตะลึงนิดหน่อย ใช่แล้ว มีอะไรที่น่าอัศจรรย์ยิ่งกว่าตอนนี้อีก ใช่แล้ว แต่ถ้ายูชูทำมากกว่านั้น เธอจะต้องเสียสติแน่ พวกเรากำลังรีบอยู่นะ ยูชูเธอจะทำอย่างไร ถ้าแค่แป๊บเดียว ก็อาจจะ ก็ได้นะ แต่เธอแน่ใจนะ เธอบอกว่าเธอจะห้ามไม่ให้เราเข้าไปในป่าน่ะ อ่า ฉันจะคอยนำทางเธอเอง ทำให้ยูชูรู้สึกมหัศจรรย์ยิ่งขึ้นไปอีก ก็ได้ ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้รางวัลเธอ ถ้าเธอฟังฉันนะ เมื่อพูดจบ ฉันก็บังคับให้ยูชูลุกขึ้น จากนั้นก็ใช้มือลูบอวัยวะเพศที่เปียกจากน้ำลายลงบนส่วนที่เปียกของยูชู บทที่ หกสิบสี่ ฉันจะถามคุณอีกครั้ง คุณจะคอยแนะนำเราใช่ไหม ฉันจะทำมันให้ดีที่สุด เพราะงั้นฉันเลยอยากได้อะไรที่น่าทึ่งกว่านี้ ยูชูพูดอย่างชัดเจน แม้ว่าเธอเพิ่งจะเรียนรู้ถึงความสุขจากการมีเซ็กส์ แต่ยูชูกลับตกเป็นเชลยของความสุขไปแล้ว ดูเหมือนเป็นไปไม่ได้เลย ที่เธอจะหยุดรู้สึกตื่นตัวเมื่อเธอทำออร่ากับฉัน ฉันมีภารกิจของตัวเองดังนั้น มีความเป็นไปได้ที่เธออาจลืมสิ่งที่เธอพูด เพราะนางมีพรสวรรค์ในการจมอยู่กับความสุข ยูชูคงจะมีพรสวรรค์ โอเค ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แล้วหลังจากที่เธอสูดลมหายใจเข้า เธอก็นำอวัยวะเพศที่เปียกด้วยน้ำลายไปแตะที่จุดที่เปียกจากการสำเร็จความใคร่ของเธอ คุณจะทำอย่างไร ยูชูมาหาฉันด้วยสีหน้าว่างเปล่า อะไรบางอย่างที่รู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อก่อน ฉันจงใจเลี่ยงที่จะตอบ ยูชูทำปฏิกิริยาวิตกกังวลโดยที่ไม่รู้ตัวและใส่เข้าไป ส่วนที่ยังไม่พอใจตอนนี้ก็จะได้รับความพึงพอใจอย่างเหมาะสมแล้ว นี่คือรางวัล ลิ้มรสให้เต็มที่ ยูชูดูเหมือนจะงุนงง เพราะเธอไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นต่อจากนี้ ฉันเสริมความแข็งแกร่งทางกายของฉัน โดยใช้เวทมนต์ในขณะนั้น แล้วฉันก็วางแขนของฉันไว้ใต้ขาของยูชูตรงหน้าฉัน และฉันก็จับก้นของเธอไว้ ในขณะเดียวกัน ฉันก็เอาอวัยวะเพศที่ใหญ่โตของฉัน ใส่เข้าไปในจุดลับของยูชูอีกครั้ง องคชาตที่สอดเข้าไปในช่องคลอดจะรู้สึกราวกับมีเมือก ฟุกเอะร่างกายของเธอรู้สึกประหลาดใจ เพราะเธอรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างเข้าสู่ร่างกายของเธออย่างกระทันหัน ยูชูก็ปล่อยเสียงอันโง่เขลาออกมา หนอ คือ น้ำหนักของยูชูค่อยๆกลืนอวัยวะเพศภายในร่างกายของเธอ จากนั้นอวัยวะเพศที่เข้าไปก็ทะลุผ่านผนังช่องคลอดที่ชื้นและร้อนของยูชู ซึ่งทำให้มีเสียงอันไพเราะ ภายในตัวฉันกำลังจะอามันกำลังจะเข้ามา ฟุอัน เป็นยังไงบ้าง รู้สึกแปลกๆ อานายยูอื่น อุ๊ย จากนั้นรอยพับจะบิดตัว และส่วนหัวจะไปถึงปากมดลูก ลึกเกินไปแล้ว ลึกเกินไปแล้ว นั่นเป็นสิ่งที่คาดหวังไว้ เมื่อพูดถึงตำแหน่งการมีเพศสัมพันธ์ การสอดใส่เรียกว่าเอคิเบน ตำแหน่งนี้ใช้น้ำหนักมาทดแทนจึงเข้าถึงส่วนลึกของช่องคลอดได้ง่ายขึ้น ฟูด กูอา รู้สึกดีจังเลย รัดแน่นดีจัง อันเครื่องหมายตัวหนอน งู ท้องฉันโดนกดทับซะแล้ว ฉันจะขยับเอวอีก ไม่นะ เครื่องหมายตัวหนอน ทำแบบนั้นไม่ได้นะ ถึงแม้เธอจะไม่ได้มีความรู้มากนัก แต่เธอก็ยังมีปฏิกิริยาตอบรับที่ดี ถึงคุณจะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกของคุณ แต่ดูเหมือนคุณจะรู้สึกดีนะ ฉันขยับเอวในขณะที่ฉันอุ้มยูชู เมื่อยูชูสำเร็จความใคร่ไปก่อนแล้ว เธอก็เปียกไปทั้งตัวแล้ว ขยับเอวทีไรน้ำหวาน รักก็ล้นทะลักออกมา คูฟุ นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันรู้สึกดีขนาดนี้ ผู้ชายนี่สุดยอดจริงๆ เป็นอย่างนั้นเหรอ งั้นเธอควรจะรู้สึกมากกว่านั้นนะ มันคือรางวัลของเธอ พูดจบฉันก็เริ่มขยับเอว มันกำลังถูอยู่ภายในตัวฉันนะนะมู ยูชูเริ่มเซไปมาในขณะที่ร่างกายของเธอรู้สึกถึงความสุขจากการโจมตีของฉัน ร่างกายของเธอสั่นไหวและแกว่งไปมา หยานเครื่องหมายตัวหนอน นั่นมัน ไม่นะ นี่ไม่นะ เนื่องจากต้องรับน้ำหนักของเธอทุกครั้งที่ฉันแทงเข้าไป ส่วนที่อ่อนไหวที่สุดและลึกที่สุดของยูชู จึงได้รับการกระตุ้น จากปฏิกิริยาของเธอดูเหมือนว่ามันจะเกินกว่าที่เธอจะสามารถจินตนาการได้ ไม่นะเครื่องหมายตัวหนอน อีกแล้ว มีเรื่องดีๆกำลังจะมา ฮาน ยูชูตัวสั่น ตัวสั่น และต้นขาของเธอก็มีอาการเป็นตะคริว ดูเหมือนว่าเธอจะมาข้างหน้าแล้ว ฮ่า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 ยูชูเกาะตัวฉันพร้อมกับหายใจแรงๆ เธอกำลังสั่นและกระตุก เรื่องนี้ต้องแซงหน้าไป ใครบอกให้คุณเสร็จโดยไม่ได้รับอนุญาตจากฉัน ฉันไม่มีความตั้งใจที่จะหยุดเพียงแค่นี้แน่นอน ฉันง่วงจังเลย แต่ว่า ยอก ฮิกูถึงแม้จะตอบแต่อวัยวะเพศของฉันก็ยังแข็งตัวเป็นจังหวะ ฉันกำลังจะปล่อยมันออกมาเร็วๆนี้ ถ้ายังรัดแน่นแบบนี้ ต่อไปคงทนหลังไม่ได้นานแน่ อ่ะอีกแล้ว ไม่ใช่นะ น้ำอสุจินั่นมันข้นกว่าเมื่อก่อนนะ นี่เป็นรางวัลของเธอ ฉันจะปล่อยมันออกมาข้างในตัวเธอเอง ฟัวอันเครื่องหมายตัวหนอน ฉันไม่เข้าใจ แต่ถ้ามันทำให้ยูชูรู้สึกดีด้วย ก็โปรดปล่อยมันออกมาข้างในด้วย ใช่แล้ว เริ่มเลย ขณะที่พูดอย่างนั้น ผมก็เริ่มเพิ่มความเร็วของลูกสูบ ฉันเพิ่มจังหวะและบทขยี้มดลูกของเธอ จนองคชาตดันส่วนหัวของเธอขึ้น ฮิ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  นั่นมัน รีบรีบหน่อยสิ เดี๋ยวจะบ้าตาย บ้าจริง อักกบ ยูชู เริ่มจะโง่แล้ว ฉันจะบ้าตายอยู่แล้ว รับความสุขจากทั้งตัวไปซะ ไม่นะ เครื่องหมายตัวหนอน ฉันรู้สึกชาไปหมด ท้อง หัวของฉันไปหมด แต่ก็รู้สึกดีใช่ไหมล่ะ ถูกต้องแล้ว ฉันไม่อยากให้เธอหยุดเลย มากกว่านี้อีกกบคือช่วยไม่ได้แล้ว ฉันถูอวัยวะเพศของฉันเข้าไปในร่างกายที่ยกขึ้นของยูชูหลายครั้ง เตรียมตัวพร้อมแล้วใช่ไหมฮยาน ฉันพร้อมแล้ว อยู่ในยูชู ฉันไม่อาจทนต่อความสุขที่เพิ่มขึ้นได้ จึงผลักมันเข้าไปข้างในด้วยพลังทั้งหมดที่มีกำลังหลั่ง อาร์ คิว โบยูรุบิยูรุบิยูรุบายูบิยู น้ำอสุจิจำนวนมากที่ร้อนและมหาศาลไหลผ่านท่อปัสสาวะของฉัน และไหลผ่านช่องคลอดที่ดิ้นของยูชู เนื่องจากฉันทนมันมาสักพักแล้ว ยังไม่มีทีท่าว่าการหลั่งของฉันจะสิ้นสุดลงเลย ฮานา ร้อน มีอะไรบางอย่างร้อน ร้อนกำลังพุ่งเข้ามาในตัวยูชู ยูชูเขียนต่อไปด้วยความสุขขณะหลั่งออกมาในขณะที่ถูกอุ้ม ช่องคลอดของยูชูยังคงกระชับรอบอวัยวะเพศของฉันอย่างรุนแรง การหลั่งน้ำอสุจิไม่ได้หยุดลงง่ายๆ เฟี้ยว เรื่องนี้จะยาวอีกนานแค่ไหนนะ ฮาว น้ำอสุจิที่ไม่สามารถเข้าไปในช่องคลอดของยูชูได้อีกต่อไป ก็เริ่มหยดออกมาจากส่วนที่เชื่อมต่อ แต่จุดสุดยอดอันเข้มข้นนั้นก็สิ้นสุดลงหลังจากผ่านไปเพียงไม่กี่สิบวินาที ห้า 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 ฮาฟูอัน เธอหายใจไม่ทั่วท้องเมื่อการหลั่งน้ำอสุจิสิ้นสุดลง และมีการดึงองคชาตออกจากช่องคลอด ยังไงก็ตาม ความสุขยังคงเหลืออยู่ อ่า ถึงแม้จะไม่ทราบว่าความสุขไม่เหือดแห้งไปหรือว่ายูชูเริ่มอ่อนไหวแล้ว แต่เธอยังคงดิ้นต่อไป แม้ว่าจะดึงอวัยวะเพศออกแล้วก็ตาม ขณะที่เธอกำลังดิ้นรนพลังได้ไหลเข้าไปในท้องของเธอหรือไม่ ของเหลวสีขาวไหลหยดออกมาจากช่องคลอดของยูชูจนถึงต้นขาส่วนในของเธอ อย่างไรก็ตามปริมาณน้ำอสุจิที่ออกมาก็ยังมากอยู่ดี ฉันก็รู้สึกเหนื่อยตามคาดเช่นกัน ก็ดีนะครับ ฉันเปลี่ยนความคิดและไปที่หัวข้อหลัก ถ้าอย่างนั้นเมื่อเจ้าเตรียมตัวเสร็จแล้วก็ไปหานักบุญหญิงกันเถอะ จบแค่นี้ใช่ไหม หรือว่าเจ้าจะยังไม่พอใจ ฉันถามยูชูด้วยความแปลกใจเล็กน้อย แม้ว่าฉันจะไม่ได้ล้อเล่นที่เธอมีความรู้น้อย แต่ฉันก็สงสัยว่าเธอมีนิสัยโลภมากหรือเปล่า ฉันไม่รู้ว่ามันจะไม่น่าพอใจหรือเปล่า แต่ฉันอยากทำสิ่งที่น่าพึงพอใจมากกว่านี้ ดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น แล้วฉันซึ่งเป็นผู้ให้คำแก้ตัวกับเธอไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากจะตอบโต้ ถ้าอย่างนั้นก็ทำสิ่งที่คุณต้องการจะทำ เข้าใจแล้ว ยูชูตอบอย่างร่าเริง แม้ว่าเธอจะดิ้นรนมากขนาดนั้น แต่ดูเหมือนว่าเธอจะยังมีความอดทนอยู่ดูเหมือนว่าฉันจะสามารถสนุกไปกับสามรอบนี้ได้ บทที่ หกสิบห้า บทที่ ห้า นางฟ้ายูชูตำแหน่ง cowgirl ต่อไปฉันควรทำยังไงดีล่ะ แม้ว่าร่างกายของเธอกำลังแสวงหาความสุข แต่ยูชูก็ไม่รู้ว่าเธอควรทำอย่างไรต่อไป เธอควรทำตามที่ใจเธอต้องการคิดดูสิ เข้าใจแล้ว ฉันชอบการถูกโจมตีโดยสมัครใจ แต่ไม่เพียงแต่การโจมตีเท่านั้น แต่ยังถูกทำโดยคู่หูของฉันด้วยก็น่าสนใจเช่นกัน หลังจากที่ยูซูรวบรวมความคิดของเธอแล้ว เธอก็เผชิญหน้ากับฉัน เอาล่ะ ริวควรจะไปที่นั่น เข้าใจแล้ว ดีมาก ฉันเองต่างหากที่ยืนกรานว่ายูชูควรทำตามที่เธอต้องการ คราวนี้เรามาทำตามคำแนะนำของยูชูอย่างเชื่อฟังกันดีกว่า แล้วฉันจะต้องทำอย่างไร ฉันถามยูชูหลังจากทำตามคำแนะนำของเธอแล้ว ริวควรจะอยู่แบบนั้น ต่อไปปล่อยให้เป็นหน้าที่ของยูชูเถอะ ยูชูขี่ฉันแล้วเธอก็ลดเอวลงช้าๆ ถึงแม้จะดูเหมือนไม่ตั้งใจ แต่ยูชูก็ลดเอวลงเป็นรูปตัวเอ็มขาของยูชูมีเสน่ห์มาก เมื่อมีความรู้สึกเช่นนั้นดูเหมือนว่าตำแหน่งต่อไปคงจะเป็น cowgirl อย่างไรก็ตามยูชูยังมีความแข็งแกร่งอย่างน่าประหลาดใจ เพื่อไม่ให้ขาของเธอสั่นคลอน แม้ว่านี่จะเป็นครั้งที่สามแล้วก็ตาม เอาล่ะ ฉันจะใส่ไว้ในช่องคลอดของฉัน ยูชูเอาอวัยวะเพศของฉันวางไว้ที่ปากอันลับของเธอแล้วกลืนมันลงไป ยูชูที่มาสองครั้งแล้วก็รับอวัยวะเพศเข้าไปอย่างง่ายดายห้าอ่า มันส่งเสียงเหมือนจูปูจูปูเลย ยูชูใช้ปลายนิ้วของเธอเองเพื่อโชว์ช่องคลอดของเธอ เนื้อช่องคลอดของเธอที่ถูกย้อมด้วยน้ำหวานแห่งความรักและน้ำอสุจิถูกบดอย่างหยาบคาย ในขณะเดียวกันยูชูก็ใส่อวัยวะเพศให้ลึกเข้าไปในช่องคลอดของเธอ ห้า อานคู ขณะที่ปล่อยลมหายใจเบาๆออกมายูชูก็เขย่าร่างกายของเธอด้วยความสุข ห้า รู้สึกดีเกินไป ขยับตัวไม่ได้เลย ยูชูดูเหมือนจะพอใจเล็กน้อย เพราะเธอเคลื่อนไหวไม่เร็วพอ ตอนนี้ฉันกำลังถูกยูชูโจมตีอยู่ ฉันไม่สามารถช่วยเธอชอบตำแหน่งก่อนหน้านี้ได้ N ฟิว ห้า อีกนิดนึง ฉันอยากถูมันอีกนิดนึง อาเครื่องหมายตัวหนอน ห้า นอ พลังของความอยากรู้ในการแสวงหาความสุขนั้นน่าอัศจรรย์มาก ยูชูดูเหมือนจะกำลังสำรวจความสามารถพิเศษของตำแหน่ง cowgirl เอวของเธอเคลื่อนไหวได้นุ่มนวลขึ้น และจังหวะการเคลื่อนไหวขึ้นลงของเธอก็ดีขึ้น อาฮาอารู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อกี้อีกนะ เนี่ย ใช่แล้ว ฉันว่ามันดีขึ้นกว่าเมื่อกี้ซะอีก ดีขึ้น ถ้าอย่างนั้น ฉันจะทำให้มันดีขึ้นกว่าเดิมอีก ดูเหมือนว่าตอนนี้เธอมีแรงบันดาลใจ เพราะเธอเข้าใจมันแล้ว ยูชูเริ่มขยับเอวของเธออย่างรุนแรงในขณะที่เธอเปียกโชกไปด้วยความสุขอย่างเต็มที่ เธอค่อยๆก้มตัวที่เปียกเหงื่อเล็กน้อย เพื่อกระตุ้นฉันอย่างหื่นกระหาย ขณะที่เธอกำลังค้นหาส่วนแห่งความสุขของฉัน ดีมาก อักกก ขยี้เยอะๆ อักกก ขยับซะให้มันรู้สึกน่าพึงพอใจ อาเครื่องหมายตัวหนอน สุดยอด อวัยวะเพศ มันกำลังเข้าไปลึกๆข้างใน อักกก ไปเลย สุดยอด มันสุดยอด นะคูฟู ช่องคลอดแกว่งไปมาอย่างคดเคี้ยว และดูเหมือนจะส่งผ่านความสุขไปยังยูชู ฉันรู้สึกว่ายูชูเป็นกังวลมากกว่าว่า ถ้าฉันรู้สึกดี ฉันจะหลั่งทันที ถึงแม้ฉันจะอยากลิ้มรสแห่งความสุขให้มากกว่านี้ แต่ฉันก็ไม่ได้ดันขึ้น แต่กลับจับก้นของยูชูไว้ อาอืม รู้สึกดีเกินไปแล้ว รู้สึกเยอะๆอาไม่นะ ไม่นะเครื่องหมายตัวหนอน ฉันเริ่มไร้ประโยชน์แล้ว รัดแน่นขึ้นเรื่อยๆนะ ทำต่อไป อา ฉันไม่ได้ตั้งใจจะรัดแน่นนะ แต่ว่ามันกำลังจะปิดลง นั่นแหละ ที่เรียกว่าความสุข อาอืออาคุฟุนุนนน ฉันรู้สึกช้าลง เพราะความสุขจากช่องคลอด ความรู้สึกที่จะหลั่งเพิ่มขึ้นทีละน้อย ด้วยอัตรานี้อาจมีน้ำอสุจิออกมาเป็นจำนวนมาก ริวฉัน จิ๋มฉันหื่นจังเลย ยูชูผู้แสวงหาความสุขที่มากขึ้น ก็ขยับเอวของเธอไปมา เธอเปลี่ยนจากการเคลื่อนที่ขึ้นลงเป็นการเคลื่อนไหวเหมือนเลียอวัยวะเพศ อืม ร่างกายของฉัน มันเคลื่อนไหวโดยไม่ได้รับอนุญาต ฮ่าฮ่าดูเหมือนนายจะตกเป็นเชลยของความสุขไปเสียแล้ว ช่วยไม่ได้จริงๆ ฉันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามีสิ่งที่น่ารื่นรมย์เช่นนี้ ยูชูยังคงเคลื่อนไหวต่อไปเพื่อค้นหาความสุข เช่น เคยขณะที่พูดเช่นนั้น การเคลื่อนไหวของยูชูยิ่งใหญ่มากขึ้นและเข้มข้นมากยิ่งขึ้น มีน้ำผลไม้ต่างๆหลายชนิดที่ถูกผสมอยู่ในส่วนที่เชื่อมต่อกัน ตอนนี้ขยับอีกหน่อยสิ มันจะไม่ได้รางวัลหรอกนะ ถ้าเธอไม่ขยับ อายูชูกำลังจะเสร็จเร็วๆนี้ฮะ โดยมีเนื้อช่องคลอดของเธอสั่นไหวเบาๆ แต่น่าเสียดายที่ยูชูกลายเป็นคนช้าลง เพราะพลังไม่เข้าสู่ตัวเธอ ถึงจะว่ากันว่ามันช่วยไม่ได้ก็ตาม แต่มันก็ไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับฉัน ฉันจับก้นของยูชูไว้แน่นเพื่อช่วยพยุงการเคลื่อนไหวของเธอ จากนั้นมดลูกที่อ่อนนุ่มและยืดหยุ่นได้ถูกเจาะโดยลูกสูบขององคชาต อืมอืมไม่นะ ฉันบอกว่าฉันจะเสร็จยัง อืม งั้นก็เสร็จอีกสิแล้ว ฉันจะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้น แล้วฉันจะเสร็จข้างในคุณ อ่า อืม ห้า ปล่อยมันออกมา ปล่อยเยอะๆ ฉันใกล้จะถึงจุดสุดยอดแล้วเหมือนกัน อวัยวะเพศขยายตัวมากขึ้น และฉันก็เตรียมจะหลั่ง มันใหญ่ขึ้นข้างในช่องคลอดของฉัน ตอนนี้มันเป็นรางวัลของคุณแล้ว ดื่มให้หมด อย่าให้หลุดออกมาแม้แต่หยดเดียว น้ำอสุจิ ฉันกำลังจะหลั่ง คูณ อักกบ บิวคิวบิวคุย โบยูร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 ุบยุบยุบยูคุณ ฉันเติมมดลูกและช่องคลอดด้วยน้ำอสุจิอย่างแรง ยูชูมีร่างกายสั่นเทิ้มด้วยความยินดี ช่องคลอดของเธอกระชับขึ้นทีละน้อยในเวลาเดียวกับที่รู้สึกว่าเธอกำลังดูดอสุจิออกมา หาวเครื่องหมายตัวหนอน ข้างในฉันเต็มแล้ว หยุดเลยนะ ยูชูไม่สามารถทำอะไรได้นอกจากบีบมัน คุณจะได้รับผลตามที่คุณหว่านลงไป หลังจากที่ฉันหลั่งออกมาเป็นจำนวนมาก ยูชูก็หายไปจากจุดสุดยอดไปชั่วขณะหนึ่ง แต่หลังจากนั้นไม่นานยูชูก็จัดการหายใจของเธอได้ ถึงจะยาวไปนิด แต่เหมือนว่าจุดไคลแม็กซ์ของเธอจะจบลงแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า รู้สึกดีจังเลย ยูชูล้มลงทับตัวฉันอย่างหมดแรง ฉันสงสัยว่าผ่านไปกี่นาทีหลังจากนั้น ฉันคิดว่าเราควรจะดำเนินการต่อไปในเร็วๆนี้ แม้ว่าเราจะใช้เวลาอยู่ที่ทางเข้านานหน่อย แต่เนื่องจากยูชูจะเป็นคนนำทางจึงไม่เกิดปัญหาอะไรมากนัก เราคงจะได้พบกับนักบุญหญิงอย่างแน่นอน หลังจากที่เธอแนะนำเรา จากนั้นเราจะพบจุดประสงค์ของเราเร็วขึ้น เราจะไปทันทีหลังจากที่คุณแต่งตัวเสร็จ ยูชูเตรียมตัวให้พร้อม เพราะคุณจะคอยนำทางพวกเรา เธอเหนื่อยไหม ฉันไม่รู้ว่าเธอจะขยับตัวได้ไหม เพราะความสุขที่ตามมา แต่ฉันได้พูดคุยกับยูชูที่ล้มลงจากท่า cowgirl เข้าใจแล้วปล่อยให้เป็นหน้าที่ของยูชู เธอพูดอย่างหลวมๆยูชูสาบานอย่างบริสุทธิ์ใจ เพราะเธอไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยตั้งแต่แรก แม้ว่าในตอนแรกเธอจะต่อต้านแต่ตอนนี้ยูชูเชื่อฟังโดยสมบูรณ์แล้ว คำสั่งหรือวิญญาณที่เธอกล่าวดูเหมือนจะเป็นเรื่องโกหกมาจับนักบุญหญิงด้วยวิธีนี้กันเถอะหนึ่ง นั่นหมายความว่าเขาไม่อยากจะสั่งสอนเธอ
โอเค จบแล้วตอนต่อไปสมาชิกดูก่อน let's go.